คุณทิมมีอะไรอยากจะสื่อสารถึงคนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะสิ้นหวัง หรือว่าคนรุ่นใหญ่ที่คุณทิมได้เจออยู่บ้างหรือคนรุ่นเดียวกันก็ได้ครับ
แล้วมันก็จะผ่านไป This too shall pass คือคุณมาถาม คือชีวิตมันไม่ใช่วันนี้วันเดียวไง ชีวิตมันก็คือ มีหวังผิดหวังแล้วก็สิ้นหวังไม่ใช่เหรอ โดยสรุปแล้วมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างแค่นี้เอง ถ้าคุณถามผมวันอื่นผมก็อาจจะยกมือว่าผมผิดหวังหรือสิ้นหวังก็ได้แต่คุณมาถามผมวันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามีหวัง คราวนี้พอคุณคิดว่าวันสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อ่ะมัน define ทุกอย่างในชีวิตคุณ คือคุณ ทำไม่สำเร็จ ไม่ใช่ว่าคุณล้มเหลว คือมันคือสิ่งที่คุณสามารถที่จะแยกออกจากตัวตนของคุณได้ว่านี่มันเป็นการทำครั้งหนึ่งแล้วคุณก็เข้าใจว่าเพราะฉันล้มเหลวฉันถึงได้สำเร็จมันไม่ใช่ว่าคุณล้มเหลวนะแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งสู่บันไดสู่ความสำเร็จถ้าเกิดคิดอย่างนี้เนี่ย มันจะเริ่ม ยอมรับ ว่าชีวิตมันก็อย่างนี้ไม่ว่าจะรุ่นไหนปีไหนศตวรรษไหนทศวรรษไหนประเทศไหนสังคมไหนคนไหน มันก็ไม่มีใครที่เอาเข้าให้จริงๆแล้วสมหวังไปซะทุกอย่างมันไม่มีใครที่สิ้นหวังไปหมดซะทุกอย่างมันไม่มีใครที่ผิดหวังไปสักอย่างแต่บางทีเราคิดวนแล้วก็จมอยู่กับไอ้ณปัจจุบันนะณสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว ไปคิดว่าในอนาคตมันจะแย่กว่านี้หรือในอดีตที่มันดีกว่านี้มันจะไม่กลับมาสู่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้ผมว่ามันเบามาก มันจะจัดการ process emotion แล้วก็จัดการอารมณ์ของคุณได้ไปเรื่อยๆซึ่ง ปัญหาที่คุณจะความท้าทายที่คุณจะเจอมันไม่เบาบางลงหรอกเนาะแต่ว่าอย่างน้อยคุณจะ control มันได้ดีขึ้น แล้วพอคุณจัดอย่างนั้นได้คุณเลือกเลยว่าคุณจะ respond กับมันหรือคุณจะ react กับมัน นะไอสิ่งภาวะโลกร้อน digital disruption สังคมสูงวัยประเทศไทยยังไงก็ต้องเจอแต่คุณจะ react กับมันด้วยความสิ้นหวังหรือคุณจะ respond กับมัน ด้วยความมีหวังและถึงแม้ว่าคุณจะมีหวังเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสำเร็จแต่อย่างน้อยคือคุณมีฝันตอนตื่นนะความหวังคืออะไรวะความหวังมันคือการที่คุณฝันตอนที่คุณรู้สึกตัวอยู่ไงแต่คราวนี้พอเมื่อคุณฝันได้ด้วยใจแหละแต่ว่าสมองมันตามไปด้วย คราวนี้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าอย่างน้อยมันมีความหมายในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าโคบกับชีวิตเราได้ดีมากขึ้นกว่าที่ไม่ได้คิดวิธีแบบนี้เพราะฉะนั้นเสียงที่ คุณคุยกับตัวคุณเองอ่ะสำคัญมากกว่าเสียงที่คนอื่นพูดกับคุณ ไอ้เวลาที่เพื่อนอกหักมาไอ้เวลาเพื่อนสอบไม่ติดมาตกงานมาแก้ปัญหามาเวลามาเฮ้ยใจเย็นเว้ยเดี๋ยวก็ดีขึ้นทุกอย่างเงี้ยแต่เวลาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองอ่ะ ห่วยแตกว่าทำไมทำอย่างนี้วะทำไมทำได้ไม่ดีเลยทำไมถึงไม่ได้เป็นนายกวะอยู่อย่างนี้
อันนี้ของเรื่องจริงเรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จ คือผมวัดความสำเร็จของตัวเองคือ self management การรู้สึกตัวเอง ผมไม่ได้
อ๋อ
ว่าคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือไม่ความสำเร็จด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น
ครับ
ไม่ได้คิดว่าต้องได้ที่หนึ่งไม่ได้คิดว่าต้องมีตัวเลขเท่านั้นเท่านี้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นที่ยอมรับขนาดไหน ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีคนตาม follower likes อะไรขนาดไหน คือพอผมวัยโตขึ้นมาเนี่ยซึ่งตอนเด็กๆเป็นนะ แข่งกีฬานี่ไม่ได้ที่หนึ่งนี่ฟูมฟายแน่นอนสอบไม่ได้ที่หนึ่งนี่ฟูมฟายแน่นอน ต้อง successful ตลอดเวลาแต่ตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่มันแบบ
อืม
satisfy แล้วเสียงที่ตัวเองพูดกับตัวเองว่าแบบเข้าใจละมันพลาดไปคราวหน้าเดี๋ยว ลองดูใหม่ได้ แล้วเสียงที่ผมพูดกับเพื่อนรักผมกับเสียงที่ผม พูดกับตัวเองอ่ะ มันคือเสียงเดียวกัน และแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าไอ้ชีวิตที่เหลือของผมไม่ว่าผมจะตายตอน50 60 70หรือว่า80เนี่ยผมคิดว่าผมมีความสุขได้แล้ว
อืม
อันนี้ก็คือรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยอะไรคือความสำเร็จของผมอ่ะผมคิดลึกมาจนถึงกระทั่งว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าชีวิตผม happy ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนจะไปปลูกทุเรียนอยู่สวนจันทร์เหมือนพี่หนุ่มหรือคุณนิรุตศิริจันยาหรือจะอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะมีความสุขกับตัวเองได้แล้วเพราะผมรู้วิธีคุยกับตัวเองละผมรู้วิธีที่จะเสียงแบบไหนที่ควรจะคุยกับตัวเองได้ละ
ครับ วินาทีที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นนายกนี่สิ้นหวังไหมครับรู้สึกยังไง
ไม่เลยเพราะว่าคาดหวังมาก่อน คือมันคือ expectation management ซึ่งจริงๆคุณออฟชานนท์กับนันเน็กของ Standard ต้องเป็นสักขีพยานให้ผมเป็น digital footprint ให้ผม คุณวูดดี้รายการแล้วก็คุณมดดำรายการแฉต้องเป็นสักขีพยานให้ผม มติชนต้องเป็นสักขีพยานให้ผม ถ้าเกิดไม่ได้เป็นนายกจะทำยังจะแข่งอยู่ไหม
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมีมือมามองไม่เห็นที่จะทำให้ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งจะสู้ต่อไหม ผมตอบไปหมดแล้วก่อนที่จะมีผลการเลือกตั้งออกมา เพราะฉะนั้นมันคือ
ครับ
consistency หรือความตรงไปตรงมาต่อเนื่องระหว่างก่อนเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้งแล้วถามว่าก่อนเลือกตั้ง ผมมีฉากทัศน์ ที่ผมจะต้องมาทำอย่างนี้อยู่ไหมมี
อืม
คราวนี้มันมีขึ้นมันมีมากมันมีน้อยมันมีที่แบบว่าขึ้นเยอะ2 อาทิตย์แรกนี่บอกว่าน้อยบอกไว้ก่อนเลยไม่เชื่อถามคุณหญิงได้ จริงๆถ้าเกิดผมขายวิญญาณทั้งหน่อยผมเป็นนายกไปแล้ว เอาจริงๆ เพียงแต่ว่าผมทำแบบนั้นไม่ได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพอคุณเข้าใจตัวเองว่า limit ของตัวเองอยู่ไหน คุณรู้ว่า boundary ของตัวเองอยู่ไหน คุณรู้ว่าคุณต้อง say no กับตัวเองแบบไหนเนี่ย คุณหลับสบายทุกคืนแน่นอน
This too shall pass ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ